สวัสดีครับเรามาดูแบบฝึกหัดที่ สิบเอ็ดจุดสาม ต่อนะครับ ในส่วนของข้อที่สองนะ จากข้อที่สองนะครับ โจทย์เขาบอกว่าวางวัตถุไว้หน้ากระจกโค้งนูนที่มีรัศมีความโค้ง ยี่สิบสี่ เซนติเมตร ให้ห่างจากกระจกโค้งนูน ยี่สิบ เซนติเมตร จงหาระยะภาพชนิดของภาพแล้วก็กำลังขยายนะครับ โดยวิธีดังนี้ ก็จะมีวิธีการเขียนแผนภาพรังสีนะครับ แล้วก็วิธีการคำนวณนะครับ อ่ะตามภาพที่เราเห็นนะครับ อันนี้ครูสเก็ตภาพ มาคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ โดยที่ ระยะห่างของช่องสเกลมันอาจจะไม่ได้สัดส่วนเท่าไหร่นะครับ นักเรียนวาดจริงๆก็ควรจะใช้สเกลที่มันมี ระยะห่างของของช่องนะครับที่มัน มันเท่ากันนะครับ หรือใช้อาจจะใช้ไม้บรรทัดในการเทียบก็ได้นะครับ โอเคเนาะก็จะมีจุดศูนย์กลางความโค้งในจุด C นะครับอยู่ตรงนี้ นะครับ แล้วก็มี จุดโฟกัสอยู่ตรงนี้ นะครับ โดยที่ ถ้าเราวัดนะครับจาก กระจกออกมาเนี่ยนะครับ มาถึงจุด จริงๆควรจะวัดออกมาจากจุดสัมผัสตรงนี้ด้วยนะครับ ถ้าเราวัดออกมาจาก กระจกนะครับ มาถึง จุดศูนย์กลางความโค้งเนี่ยนะครับ อันนี้นะครับเขาว่าเขาเรียกว่ารัศมีความโค้งนะครับ ที่โจทย์ให้มาก็คือ ยี่สิบสี่เซนติเมตรนะครับ วางวัตถุอยู่ที่ ระยะ ยี่สิบ เซนนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ตามที่เราเห็นทีนี้ โดยทั่วไปแล้วนะครับ การวาดรังสีของแสงถ้าเป็นหนังสือสสวทนะครับ ก็จะมีทั้งหมดอยู่ สี่เส้นเนาะนะครับสี่เส้น แต่ว่าถ้าเป็นหนังสือที่เรา ซื้อมาอ่านตามท้องตลาดโดยทั่วไปเนี่ยนะครับ อาจจะมี สองเส้นบ้างนะครับ สามเส้นบ้าง ทั้งนี้มันก็ขึ้นอยู่กับ ว่าเราต้องการความละเอียดในการ วาดแค่ไหนนะครับ ถ้าเราต้องการวาดคร่าวๆว่าเฮ้ย วัตถุมันไปเกิดตรงไหน นะครับ แล้วก็อาจจะวาดแค่สองเส้นก็พอหรือสามเส้นก็พอนะครับ อ่ะทีนี้ถ้าเอาฉบับเต็มๆเลยนะครับ สี่เส้นนี้มียังไงบ้างนะครับ ก่อนอื่นเราต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่า ถ้าสมมติว่า รอบวัตถุเนี่ยนะครับ มันมีแสงมากระตกมาตกกระทบโดยรอบเนี่ยนะครับ มันก็จะเกิด แสงสะท้อนนะครับ ออกจากวัตถุทุกที่ทุกทางทำนองนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราต้องการนะครับ หาภาพ ของส่วนหัวของวัตถุเนี่ยครับ เพราะฉะนั้นรังสีของแสงที่เราจะวาดเนี่ยนะครับ ก็จะวาดออกจากส่วนหัวของวัตถุตัวนี้นะครับ ซึ่งมันก็จะมีรังสีเส้นหนึ่งนะครับ เวลามัน ออกมาเนาะ จริงๆมันก็มีอยู่ infinity เส้นเลยนะครับ จะมีรังสีเส้นหนึ่งนะครับ ที่มัน ออกมา ขนานกับแกนมุกสำคัญตรงนี้ครับ อ่า แล้วก็ตกกระทบกระจก โอเคเนาะ ทีนี้กระจกโค้งนูนนะครับ มันทำหน้าที่กระจายแสงนะครับ กระจายแสงออกจากจุดโฟกัสนะครับ เพราะฉะนั้นในการสะท้อนออกมานะครับ มันก็จะต้องสะท้อนออกจากแนวจุดโฟกัสตรงนี้ครับ ต้องลาก แนว เส้นประตัวนี้นะครับ นะ มาตัดกับจุดที่มันตกกระทบตรงนี้นะครับ แล้วก็ลากรังสีสะท้อนออกมา ซึ่งรังสีสะท้อนนี้นะครับจะต้องอยู่ บนแนว บนแนวกับเส้นประเส้นนี้ด้วยนะครับประมาณนี้เนาะ เนื่องจากกระจก มันมีสารเคลือบอยู่นะครับมันไม่สามารถทะลุผ่านไปได้นะครับมันก็จะสะท้อนกลับประมาณนี้ครับ นี่คือเส้นที่หนึ่งนะครับ คือในการเกิดภาพนะครับนักเรียนอย่าลืมว่าเราต้องพิจารณาว่าแสงมันไปตัดกันที่ไหนนะครับ คือถ้าแสงสะท้อนมาตัดกันที่ไหนมันก็เกิดภาพที่นั่นนะครับ นี้เส้นที่สองนะครับมันก็จะมีเส้นหนึ่งครับเรียนครับ มีเส้นหนึ่ง ที่มันจะต้อง อ่ะ ปึ๊บนะครับเส้นสีเขียวตรงนี้นะครับ จะมีรังสีเส้นหนึ่งนะครับที่มันมีแนว พุ่งเข้า สู่ศูนย์กลางความโค้งตรงนี้นะครับพุ่งสู่จุดศูนย์กลางความโค้งตรงนี้ ครับ เพราะฉะนั้นจำไว้นะครับรังสีเส้นใดที่มันที่มันนะครับ มีทิศ พุ่งเข้าหา จุดศูนย์กลางความโค้งตัวนี้นะครับมันจะสะท้อนกลับที่เดิมนะครับ ทำไมสะท้อนกลับที่เดิมนะครับเหตุผลก็เพราะว่า จริงๆแล้วนะครับ ถ้าเรา ลากเส้นสัมผัสส่วนโค้งตรงที่มันตกกระทบตัวนี้นะครับ มันคล้ายๆกับว่ามันเข้ามา ตั้งฉากกับผิวส่วนโค้งตัวนี้นะครับ เวลามันสะท้อนออกมันก็ต้องสะท้อนออกตั้งฉากเช่นเดียวกันนะครับตามกฎการสะท้อนนะครับตกกระทบเท่ากับมุมตกกระทบเท่ากับมุมสะท้อนนะครับเมื่อมันเข้ามาตั้งฉากมันก็ต้องออกตั้งฉากเหมือนกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวทีนี้เนื่องจากแสงมันทะลุผ่านไปไม่ได้นะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวครูจะ แบบนี้แล้วกันทำเป็นเส้นประแล้วกันเหมือนเดิมนะครับ นี่ เป็นเส้นประ เพื่อแสดงให้เห็นว่าไอ้เจ้าแนวรังสีตัวนี้นะครับมันมีทิศพุ่งเข้าสู่จุดศูนย์กลาง ความโค้งนะครับประมาณนี้นะครับ นี่เวลามันสะท้อนออก มันก็จะสะท้อนกลับทางเดิม อันนี้นะครับปึ๊บ แบบนี้แล้วกัน อ่ะ สะท้อนกลับทางเดิมประมาณนี้นะเข้าไปปุ๊บแล้วก็สะท้อนกลับทางเดิม นะครับ ต่อไปมันจะมีเส้นหนึ่งนะครับที่มันมีทิศ พุ่งเข้าสู่จุดโฟกัสนะครับ เดี๋ยวใช้เป็นสีน้ำเงินแล้วกันนะครับ ปึ๊บ จะมีรังสีเส้นหนึ่งครับ ที่มีทิศพุ่งเข้าสู่จุดโฟกัสตรงนี้ โอเคนะ แต่เนื่องจากแสงมันทะลุผ่านไปไม่ได้นะครับ ฉะนั้น อ่ะกูจะวาด เสมือนว่า แนวของมันนะครับพุ่งเข้าเข้าสู่จุดโฟกัสนะ มันทำเป็นเส้นประนะครับ รังสีเส้นใดมีทิศพุ่งเข้าสู่จุดโฟกัสนะครับ เวลามันสะท้อนออกนะครับมันจะสะท้อนออกตั้ง ขนานกับแกนมุกสำคัญ นะครับ เนี่ยสังเกตเห็นไหมครับ มันจะตรงข้ามกับเส้นสีแดงนะครับเส้นสีแดงมันเข้าไปขนานกับแกนมุกสำคัญใช่ไหมครับเวลามันสะท้อนออกมันจะสะท้อนออกจากจุดโฟกัส แต่สีเขียวเอ้ยสีน้ำเงิน มันมีทิศพุ่งเข้าสู่จุดโฟกัส เวลามันสะท้อนออกมันจะสะท้อนออกขนานกับแกนมุกสำคัญนะครับประมาณนี้ครับ ปึ๊บ อ่า นี่คือรังสีสะท้อนออกนะครับ เพราะเสมือนว่ารังสีสะท้อนตัวนี้นะครับตัวนี้นะ มันมีแนวนะครับมันมีแนว มาจากด้านหลังกระจกเพราะฉะนั้นครูจะวาดนะครับปุ๊บ วาดแนวต่อไปด้านหลังตัวนี้นะครับ โอเค อ่า ทำไมต้องวาดแนวด้วยนะครับเหตุผลก็เพราะว่าแบบนี้ครับเรียนครับ ถ้าเราพิจารณารังสี สะท้อนเหล่านี้นะครับ คือยังไงแน่ๆมันพุ่งออกแบบนี้นะครับมันไม่มีโอกาสตัดกันถูกไหมครับตรงด้านหน้าเพราะฉะนั้นเราจะต้อง ลากนะครับ แนวรังสีเสมือนนะครับเสมือนว่าไอ้เจ้ารังสีสะท้อนเหล่านี้มันมาจากด้านหลังนะครับเขาเรียกว่ารังสีเสมือนครับเหล่านี้มันจะมีแนวรังสีเสมือนตัวนี้มาตัดกันด้านหลังตรงนี้ครับ โอเคเนาะตรงนี้แหละนะครับก็คือจุดที่มันเกิดภาพนะครับอ่ะเดี๋ยวลากให้เสร็จดีกว่าครับอีกเส้นหนึ่งนะครับ มันจะมี รังสีอีกเส้นหนึ่งครับ ที่มันมีแนว ครับมีแนว มาตกกระทบ ตรง จุดที่มัน จุดสัมผัสตรงนี้นะครับจุดสัมผัส ที่แกนมุกสำคัญตรงนี้นะ ทีนี้เวลามันสะท้อนออกนะครับมันก็จะเป็นไปตามกฎการสะท้อนนะครับเพราะเราอย่าลืมว่าเส้นแนวฉากมันก็อยู่ตรงนี้ครับ โอเคเนาะเวลามันสะท้อนออกมันก็จะสะท้อนออก มาประมาณนี้ครับนะ มุมตกกระทบเท่ากับมุมสะท้อนนะครับ จริงๆทุกเส้นนะครับก็ใช้หลักการเดียวกันนะครับมุมตกกระทบเท่ากับมุมสะท้อนนะครับเพราะเราจะสังเกตนะครับรังสีสะท้อนเส้นนี้มันก็ไม่ไม่ไม่มีโอกาสที่มาตัดกันเลยไหมครับทั้งสี่เส้นเนี่ย เราเลยนะครับจำเป็นต้อง นะ ลากแนวรังสีเสมือนนะครับ เสมือนว่าไอ้เจ้ารังสีสะท้อนเนี้ยมันออกมาจากด้านหลังนะครับ มันจะมี รังสีเสมือนนะครับ แนวรังสีเสมือน มาตัดกันด้านหลังครับ ตรงที่แนวรังสีเสมือนมาตัดกันตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับมันอาจจะไม่ได้สัดส่วนเท่าไหร่นะครับตรงที่ครูวาดนะ ตรงนี้นะครับ ก็คือจุดของ ของหัวหัววัตถุนั่นเองนะครับที่มันเกิดนะครับ มันก็จะ ได้เกิดภาพหัวของวัตถุอยู่ตรงนี้ครับนี่ก็คือภาพนะครับปึ๊บนี่ก็คือ I image นะครับ เห็นเนาะนี่ก็คือทั้งสี่เส้นนะครับที่ เวลาเราลากนะครับก็จะประมาณนี้นะครับก็จะเห็นเป็นภาพเสมือน หัวตั้งขนาดเล็กกว่าวัตถุนะครับ เพราะว่ารังสีเสมือนมาตัดกันก็จะเป็นภาพเสมือนหัวตั้งประมาณนี้นะครับ นะเพราะในหนังสือโดยทั่วไปที่เราจะเจอนะครับมันจะมีเส้นไหนบ้างนะครับเส้นแรกนะครับเราก็อาจจะเจอเป็นเส้นสีแดง กับเส้นสีเขียว ประมาณนี้แหละนะครับที่เขานิยมวาดกันนะครับ หรือจะเป็นเส้นสี แดงกับเส้นสีน้ำเงิน อะไรทำนองนี้นะครับก็ได้เช่นเดียวกัน โอเคเนาะอาจจะวาดแค่สองเส้นหรือสามเส้นก็ก็ได้นะครับ หรือถ้าเต็มรูปแบบก็คือสี่เส้นเนี่ยนะครับ แต่จริงๆมันไม่ได้มีสี่เส้นนะครับมันมาเป็น infinity เส้นเลยนะครับแต่เมื่อเราวิเคราะห์แล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะมี แนวที่มันเกิดลักษณะคล้ายๆกันในในรูปแบบที่เป็นสี่เส้นแบบนี้นะครับ จบแล้วนะครับนี่คือการวาดรังสีครับเราก็จะได้นะครับว่าภาพที่เกิดมันมาเกิดตรงนี้นะครับ นี่ก็คือ ระยะภาพนะครับ h dash ตรงนี้นะครับส่วนตรงนี้ ก็คือ ระยะวัตถุ h นั่นเอง เดี๋ยวจะมาคำนวณนะครับหาระยะภาพ ชนิดของภาพแล้วก็กำลังขยายนะครับ เราต้องการหา อันนี้ขอไข่แล้วนะ ระยะภาพนะครับก็จะหาได้จากสมการหนึ่งส่วน f เท่ากับหนึ่งส่วน s บวกหนึ่งส่วน h dash นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับสักครู่หนึ่งนะ ฟังไว้เลยครับผมสอนอยู่ครับ อ่ะมาแล้วนะครับพอดี มาส่งของนะครับ โอเคเนาะก็จะใช้สมการนี้นะครับ ทีนี้ก็อย่าลืมนะครับว่าเวลาเราคำนวณอย่าลืมแทนเครื่องหมายบวกลบด้วยนะครับ อ่าโอเคนะทีนี้ในส่วนของ f นะครับเนื่องจาก เขาให้รัศมีความโค้งตัวนี้มานะครับเราสามารถเปลี่ยนเป็น ความยาวโฟกัสได้นะครับ จาก f เท่ากับ r ส่วนสองนะครับคือมันจะมีความยาวโฟกัสเป็นครึ่งหนึ่งของรัศมีความโค้งนะครับก็จะได้เป็นยี่สิบสี่ส่วนสองก็เท่ากับสิบสองเซนติเมตรนะครับ แต่เนื่องจากมันเป็นกระจกนูนนะครับเพราะฉะนั้นความยาวโฟกัสตรงนี้จะต้องให้ติดลบนะครับ เป็น ลบ สิบสองเซนติเมตรนะครับ จากมันเท่ากับหนึ่งส่วน s นะครับ s ที่เขาให้มานะครับก็คือ ยี่สิบนะครับ ถ้าวางอยู่ข้างหน้า s ก็เป็นบวกนะครับแล้วก็บวกกับหนึ่งส่วน h dash นะครับ ที่เหลือคือคณิตศาสตร์นะครับเราจะได้หนึ่งส่วน h dash เท่ากับ หนึ่งส่วน ลบหนึ่งส่วนสิบสอง ลบกับหนึ่งส่วน ยี่สิบ นะครับอ่ะ ทำส่วนให้มันเท่ากันนะครับ ในที่นี้เดี๋ยวครูจะ ใช้วิธีการจำสิบสองคูณยี่สิบนะครับสิบสอง สองเป็นยี่สิบสี่แล้วก็คูณไขว้เนาะ จะเป็น ยี่สิบ คูณหนึ่งนะครับก็ได้ลบยี่สิบ แล้วก็ สองคูณลบหนึ่งนะครับก็ได้ลบ สิบสอง ก็จะเป็น ลบสามสิบสองส่วน สองร้อยสี่สิบนะครับ มาต่อตรงนี้แล้วกันนะครับมันก็จะได้ s dash ตัวนี้นะครับเท่ากับ สองร้อยสี่สิบกลับเศษเป็นส่วนนะครับ หารด้วยสามสิบสองนะ มานี้ก็จะได้ s dash เท่ากับลบ อันนี้ ก็จะได้อยู่ที่ ลบ เจ็ดจุดห้า นะครับลบ เจ็ดจุดห้า เซนติเมตรนะครับ เครื่องหมายลบตัวนี้นะครับบ่งบอกว่าเป็น ภาพเสมือนนั่นเองครับ เห็นเนาะเรียนดูสังเกตที่เครื่องหมายเลยนะครับ เรานิยามนะครับว่าเครื่องหมายถ้ามัน s dash ออกมาติดลบนะครับแสดงว่าเป็นภาพเสมือนนะครับเพราะเราได้ชนิดของภาพแล้วนะครับ ซึ่งจริงมันก็ทราบจาก ที่เราวาดรังสีแล้วล่ะนะครับมันเป็นภาพหัวตั้งเนาะที่ครูบอกว่าถ้ามันเป็นกรณีที่เป็นเลนส์อันเดียวกระจกอันเดียวนะครับถ้าเป็นภาพหัวตั้งก็คือภาพเสมือนเลยถ้าเป็นภาพหัวกลับก็คือภาพจริงนะครับ แต่ถ้าเป็นเลนส์ซ้อนเลนส์เลนส์ซ้อนกระจกนะครับ ภาพ เสมือนมันอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นหัวตั้งนะครับ หรือภาพจริงอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นหัวกลับนะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับถ้าเราต้องการหา กำลังขยายนะครับ กำลังขยายก็ m นะครับเท่ากับ ลบ s dash ส่วน s นะครับก็แทนค่าเข้าไปครับลบ s dash ก็คือลบ เจ็ดจุดห้า นะครับ แล้วก็หารด้วย s ของเรานะครับ s ของเราก็คือ ยี่สิบ เซนนะครับ วันก็จะได้เป็น ลบลบเป็นบวกนะครับ เจ็ดจุดห้า หาร ยี่สิบ นะครับ เจ็ดจุดห้า หาร ยี่สิบ ก็จะอยู่ที่ ศูนย์จุดสามแปด นะครับ m ออกมาเป็นบวกนะครับเรานิยามว่าถ้า m เป็นบวกมันก็คือภาพเสมือนนั่นเองนะครับ หนังสือบางเล่มอาจจะนิยามไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นให้นักเรียน ถ้ายึดที่เล่มไหนก็ต้องใช้เล่มนั้นนะนะครับโอเคครับประมาณนี้ครับไว้เจอกันข้อที่สามครับสวัสดีครับ